แอปเปิ้ลแครอทปอกเปลือกค่ะเขาเคลือบ สกัดเย็นค่ะ สุขภาพนะคะเนี่ย ไม่ต้องไปซื้อกินที่ร้านค่ะ ปั่นเองค่ะ สดสด สดสดค่ะ อุ้ยน้ำลายหก เบต้าแคโรทีน ขอบคุณค่ะเห็นหน้าคนทำหน่อย คนนี้เก่งนะคะ <laughs> ทำได้ทั้งวัน ตินกินน้ำแครอทไหมลูก
เออไม่กินค่ะ